ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตรัสไว้ดีแล้ว ก็ขอความ เจริญธรรมสุขสวัสดี แต่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในวาระโอกาส ดิถี ปีใหม่ที่จะผ่านมา ในวันที่ 1 มกราคมก็จะเข้าสู่ศักราช 2568 ก็ถือว่าเราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาอีกหนึ่งปี สิ่งที่เราผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นบทเรียน โดยเฉพาะ เรื่องความเป็นอยู่ของพวกเรา เราก็จะประสบกับ อุปสรรค เรื่องของธรรมชาติ เช่นน้ำท่วม ก็ตอนนี้ ปีที่แล้วผ่านมาก็มีความเดือดร้อนที่เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ ก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่มันจะมากมายขนาดนี้ แล้วณปัจจุบันนี้ก็ ทางภาคใต้ก็ลงไปทางภาคใต้ ฉะนั้น <coughs> พระสังฆทานก็เป็นศูนย์รวมนะของการ ให้ทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ ฉะนั้นความทุกข์ยากความลำบากนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนก็ได้รับความลำบากกันนั้น แต่เราก็ต้องอาศัยขันติ ความอดทนอดกลั้น เพราะทุกอย่างนั้นมันผ่านมา มันตั้งอยู่นั้นก็ผ่านไป เป็นอนิจจัง เป็นทุกขังอนัตตา ที่พวกเราทั้งหลายต้องสัมผัสเรียนรู้กับธรรมชาติ เพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้กับธรรมชาติเนี่ย เราก็อยู่กับเขายากลำบาก ฉะนั้นทุกคนก็มีความสุขความทุกข์มันแตกต่างกัน แต่ถามว่า เราจะมีความอดทนอดกลั้นต่อสภาวะสิ่งแวดล้อมได้หรือเปล่า ฉะนั้นหวังว่า พุทธศักราชใหม่ที่จะมาถึงนี้ คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้น แต่ว่าคงจะไม่มากมาย แต่สิ่งที่ดีขึ้นอะไร บุญกุศลที่เราเพียรเราทำกันมาโดยตลอด เราไหว้พระสวดมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี บุญก็คือความสุขนั่นแหละ แต่ความสุขมันจะสุขกาย ก็เป็นเรื่อง ของมันที่มันไม่เที่ยง แต่เราต้องยึดในเรื่องของจิตเรื่องใจของเรา กายเป็นทุกข์ แต่จิตไม่เป็นทุกข์ กายของเราก็อยู่เพื่ออะไร เพื่อสร้างคุณงามความดีเท่านั้นแหละ ฉะนั้นปัจจัยที่เกื้อหนุน ให้กับ ร่างกายของเรามันก็มีแค่4อย่าง นะ ปัจจัย4 อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคและเสนาสนะ ฉะนั้นถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามีที่เราเป็นแล้ว เราไม่ทะเยอทะยานจนเกินความใฝ่ฟ้าเป็นความอยาก ฉะนั้นความอยาก พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นกิเลส ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เราเรียนรู้แล้วก็ปรับสภาวะ มันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ ทุกหย่อมหญ้าทุกทั่วโลก สภาวะสงคราม สภาวะเศรษฐกิจ คนตกงาน คนชราที่ขาดที่พึ่ง เมืองไทย ก็มีสิ่งเหล่านี้ แต่ถามว่า สิ่งเหล่านี้ ทุกคนยอมรับ เราดูสภาวะสภาพว่าเขาลำบากแต่ทุกคน ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสถือว่า ทำยังไงได้เกิดมา มีสภาวะแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ให้ทาน เราไม่ได้รักษาศีลเราไม่เจริญภาวนาฉะนั้นการให้ทานก็จะทำให้เรานั้น อยู่ดีมีสุข การจะรักษาศีลหรือว่าการงดเว้นก็ทำให้เรานั้นไม่ได้เบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนคนอื่น สภาวะสังคมก็อยู่กันได้ด้วยความสงบร่มเย็นถ้าเรามีภาวนาด้วยเราก็จะมี ปัญญารู้ตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาฉะนั้นวันคืนล่วงไปล่วงไกล บัดนี้สังขารเราก็ล่วงไปล่วงไปให้เราพิจารณาแต่ละวันแต่ละคืนแล้วเราก็ ตั้งอยู่ในความวางเฉยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนั้นเองตะคตาทุกคนหลีกพ้นไม่พ้นความทุกข์ความยากความลำบากความเจ็บไข้ได้ป่วยความพลัดพราก ฉะนั้นธรรมะพุทธเจ้าจึงสอนให้เรานั้นมีสติ เมื่อมีสติรอบรู้แล้ว มีสัมปชัญญะที่จะรู้ การ ที่จะมากระทบอายตนะทั้งหก ภายนอกภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ถ้าเราตามดูตามรู้แล้วเราก็จะรู้สภาวะความเป็นจริงพระพุทธเจ้าสอนอะไร อริยสัจสี่ท่านเอาอะไรขึ้นมา ทุก ทุกเพราะตัวเราเองทุกเพราะสังขารของตัวเราเองร่างกายของเราที่ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ฉะนั้นทุกกายเราก็สามารถจะบรรเทาได้บางครั้งบางคราวแต่ทุกจิตของเราเนี่ยถ้าเราไม่มาเรียนรู้เรื่องธรรมะเนี่ย ไม่รู้เรียนรู้สัจธรรมความเป็นจริงว่าทุกคนเกิดมาก็มีสุขมีทุกข์เท่านั้นแหละและเราก็พิจารณาสาเหตุสมุทัยของทุกข์ว่าทุกข์มันเกิดจากอะไร พอรู้สาเหตุแล้วเราก็ต้องทำให้มันรู้แจ้ง ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริงว่าสังขารของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเมื่อเราใช้ชีวิตของเรานานวันนานวันเข้า สังขารที่เราทนุถนอมเขาเนี่ยมันก็อิดโรยไปร่วงโรยไปเราก็ต้องรักษาเยียวยาไปรักษาได้ก็ดีรักษาไม่ได้ เราก็ต้องเตรียมใจว่าคนเราเกิดมาต้องตายกันทุกคนคนเราเกิดมาเพื่อจาก เพื่อจะได้พบสิ่งที่ดี ละ บ้านที่เก่าที่ผุที่พังไปอยู่วิมาน ชั้นฟ้าที่เราสร้างไว้ใน ภพภูมิที่เราเป็นมนุษย์นี่แหละฉะนั้น การที่เราจะไปจุติหรือเคลื่อนไปอยู่ในภพภูมิอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในชาติปัจจุบันที่เราก็ทำไว้ ถ้าเราให้ทานเรารักษาศีลเราจะเดินภาวนา ศีลเราให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แค่เรางดเว้น สิ่งห้าทั้งอย่างสิ่งห้า ที่เราไม่ควรกระทำในเรื่องการเบียดเบียนก็จะทำให้เรานั้น มีความหวังได้ว่ามนุษย์สมบัติเทวสมบัติ พรหมสมบัติ ท้ายสุดก็คือนิพพานสมบัติ คือความดับ ที่เป็นสุขอย่างยิ่ง ฉะนั้นหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้เราเรียนรู้เรื่องละ เรื่องวาง อยู่ให้ได้ กินให้เป็น ก็จะทำให้เรานั้นไม่เดือดร้อน ฉะนั้นเราก็ต้องฝึกหัด นะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญสติหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธพุทโธพุทโธสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันไป เหมือนกับลมหายใจของเราเข้าแล้ว มันก็ต้องออกไป สังขารของเราก็เหมือนกันวันคืนเหมือนคืนล่วงไปกาลเวลาก็กลืนกินความหนุ่มความสาวของเราไปทุกวันทุกวัน จากความเป็นหนุ่มสาวเข้าสู่ความ ชราเมื่อชราแล้วก็ พยาธิท้ายสุดก็คือมรณะคือความตายฉะนั้นเรามีความเกิดเป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเจ็บ ความปวดหรือว่าทุกขเวทนาอันนั้นไปไม่ได้ฉะนั้น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราทำอะไรไว้ เราจะได้รับผลกรรมอย่างที่เรากระทำทำดีเราก็ได้ดีไปสวรรค์ทำไม่ดีเราก็ลงสู่อบายฉะนั้นภพภูมิมนุษย์เป็นภูมิที่สามารถจะนำพาเราไปสู่สุคติทุคติได้ก็ด้วยสติและปัญญาความสามารถของเราที่เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติด้วยการฝึกหัดปรารภความเพียร ยืนเดินนั่งนอนทำภารกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ให้เรามีสติให้เราภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธแล้วมันก็จะละมันก็จะเลิกไปได้โดยอัตโนมัติก็ต้องอาศัยการฝึกการหัดอย่างนี้นะญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นในวาระดิถี ปีใหม่ที่เข้ามานี้อาตมาก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย จงพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรหมดไปสิ้นไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอยู่ร่มเย็นเป็นสุขในร่มบวรพุทธศาสนาทุกคนทุกท่านด้วยกันเทอญ